ทีนี้ไปถามฝั่งสวกันบ้างว่า แล้วเตรียมทำการบ้านกันมาขนาดไหน เดี๋ยวจะมีประเด็นไหนประเด็นใหญ่สำคัญบ้างจะเรียงลำดับกันยังไง ไปถามท่านนี้ครับ อย่างสวเสรีสุวรรณภานนท์นะครับ ในฐานะประธานกรรมาธิการพัฒนาการเมืองของสวก็บอกว่าเดี๋ยวคุณเสรีเองจะเป็นคนกล่าวเปิดต่อที่ประชุมเป็นคนแรก ถึงเรื่องของหลักการวัตถุประสงค์ในการอภิปรายนะฮะแล้วบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเพียงคนวางตัวผู้อภิปรายคงไม่ได้เน้นอะไรเป็นพิเศษทีนี้ก็คงอยู่ที่สวแต่ละท่านแล้วล่ะที่เตรียมประเด็นกันเอาไว้ว่าจะอภิปรายประเด็นไหนอย่างไรทีนี้ไปถามอีกสักท่านหนึ่งอย่างสวสถิตลิ่มพงษ์พันธ์ก็บอกว่าตัวเองจะอภิปรายคนแรกครับในหัวข้อเศรษฐกิจจะเน้นไปที่นโยบายระยะปานกลางระยะยาวของรัฐบาลก็จะถามว่าทำอะไรไปแล้วบ้างนะฮะช่วงประมาณสักเจ็ดเดือนที่ผ่านมาตามที่ได้แถลงไว้ต่อสภาแล้วก็จะให้ข้อเสนอแนะหลังจากนั้นเนี่ยคนถัดไปก็จะลงรายละเอียดในแต่ละนโยบายแต่ละโครงการของรัฐบาลยังไงเดี๋ยวรอฟังวันนี้ฮะ
ในขณะเดียวกันสวที่บอกว่ามีการเตรียมประเด็นแล้วบางคนก็เตรียมมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยท่านนี้จองเรื่องนี้เอาไว้ตั้งแต่แรกเลยนั่นก็คือสวคำนูนสิทธิสมานก็ยังย้ำนะคะว่าประเด็นที่จะมีการอภิปรายในวันนี้จะเป็นเรื่องพื้นที่ทับซ้อนระหว่างไทยและกัมพูชาที่หลายคนจับจ้องกันอยู่เนี่ยนะคะสวคำนูนบอกคร่าวๆค่ะว่าก็จะไม่ได้เป็นการอภิปรายแบบไปโจมตีเป็นรายบุคคลนะแต่จะพูดในเชิงหลักการว่าเรื่องพื้นที่ทับซ้อนเป็นหนึ่งนโยบายตามที่พรรคเพื่อไทยแถลงต่อสภาเอาไว้ประกอบกับการที่ท่านนายกรัฐมนตรีปาฐกถาเน้นแต่เรื่องพลังงานก็เลยต้องการอภิปรายถึงหลักการสำคัญนะคะในการเจรจาระหว่างประเทศเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศแล้วก็เพื่อไม่ให้ประเทศเกิดความเสียหายทั้งในเรื่องผลประโยชน์เขตแดนเขตแดนทางทะเลด้วยเพราะว่าตอนนี้ก็มีแนวความคิดเรื่องที่จะมีการเจรจาแค่เรื่องของผลประโยชน์จากปิโตรเลียมในอ่าวไทยโดยอาจจะพักการเจรจาเรื่องเขตแดนเอาไว้ก่อนซึ่งชี้ให้เห็นว่าแนวความคิดแบบนี้อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายในอนาคตสวคำนูนก็พูดไว้ประมาณนี้หลักๆเรื่องพื้นที่ทับซ้อนไม่เน้นบุคคลแต่จะเน้นเรื่องของรายละเอียดมากกว่านะคะ